สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับนะครับคุณครูพุทธิพงศ์นะครับ นะมานะกิติชัยกุลนะครับหรือว่าคุณครูแจ็คนะครับ ในวิชาศิลปะนะครับ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นะครับนักเรียนจะได้รับหนังสือนะครับแบบนี้เลยนะครับก็คือจะคล้ายๆกับนักเรียนตอนนักเรียนอยู่ชั้นป สาม แต่สีหน้าปกจะแตกต่างกันออกไปนะครับข้างในนะครับจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะในแบบต่างๆนะครับซึ่งจะมีรายละเอียด เพิ่มมากขึ้นจากชั้นที่ผ่านมานะครับที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื้อหาในการสร้างสรรค์งานศิลปะก็จะยากขึ้นนิดนึงเนาะเพราะนักเรียนขึ้นมาในระดับชั้นป สี่ และของประถมปลายแล้วนะครับมันจะยากกว่าตอนนักเรียนอยู่ชั้นประถมต้นตอนป หนึ่ง สอง สาม แต่ก็ไม่ยากมากแต่เพียงแค่เพิ่มเทคนิคต่างๆเข้าไปให้นักเรียนสนใจมากขึ้นนะครับ หน้าปกนะครับเขียนว่าทัศนศิลป์ป สี่ ทัศนศิลป์นะครับมีความหมายก็คือศิลปะที่สามารถถ่ายทอดออกมาจากความรู้สึกรับรู้สัมผัสและการมองเห็นสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะได้นะครับสำหรับในวิชานะครับศิลปะในหน่วยที่หนึ่งนะครับของนักเรียนชั้นป สี่ ก็จะได้เรียนรู้นะครับเรื่องนะครับ ชื่อหน่วยก่อนนะครับชื่อหน่วยที่หนึ่งนะครับมองเห็นคิดเป็นและทำได้นะครับ สิ่งที่เรียนได้รับรู้ก็คือลักษณะของรูปร่างรูปทรงในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และงานทัศนศิลป์ จำแนกทัศนธาตุสิ่งของต่างๆในธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์โดยเน้นเส้นสีรูปร่างรูปทรงพื้นผิวและก็พื้นที่ว่างอันนี้แหละสำคัญเลยพื้นที่ว่างเพราะว่าเวลานักเรียนวาดรูปเนี่ยนักเรียนจะเหลือพื้นที่ว่างๆข้างๆไว้เยอะนะครับภาพศิลปะมันจะออกมาไม่สมบูรณ์แน่เห็นไหมเราต้องปูพื้นฐานในระดับชั้นประถมปลายก่อนนะครับในป สี่ นะครับว่าเราจะต้องทำยังไงให้ภาพมันดูสมดุลให้ภาพมันดูสวยงามมากขึ้นนี่คือรายละเอียดที่เพิ่มมาแล้วนะครับ เรื่องที่นักเรียนจะได้รู้ในหน่วยที่หนึ่งนะครับก็คือนะครับเรื่องเส้น สีนะครับเส้นเป็นสิ่งสำคัญเลยในการแสดงรูปร่างรูปทรงการตื้นลึกและแสงเงาของสิ่งของต่างๆเป็นสิ่งที่ชี้นำนะครับสายตานะครับและช่วยแสดงความเคลื่อนไหวในภาพดังนะครับ ดังตัวอย่างที่อยู่ในหนังสือนะครับนะสีนะครับมีสีในธรรมชาติรอบๆตัวเป็นงานทัศนศิลป์สีที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อใช้ในงานศิลปะนะครับมีลักษณะแตกต่างกันนะครับสีเทียนสีไม้สีน้ำหรือสีโปสเตอร์อ่ะอ่านี่คือสิ่งที่นักเรียนต้องเรียนรู้เรียนรู้เรื่องรูปร่างนะครับรูปทรงในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะสามารถสังเกตและแยกแยะได้ชัดเจนนะครับพื้นผิวนะครับเป็นลักษณะสิ่งของสิ่งต่างๆที่สามารถสัมผัสจับต้องหรือมองเห็นได้นะครับ หยาบละเอียดขรุขระด้านมันนะ พื้นที่ว่างนะครับในงานทัศนศิลป์นะครับคือบริเวณที่ว่างที่ไม่มีอะไรปรากฏเลยแน่อันนี้คือข้อที่นักเรียนจะต้องเรียนเสริมในระดับชั้นป สี่ และแตกต่างจากป หนึ่ง สอง สาม แล้วมีพื้นที่ว่างเพิ่มขึ้นมา มีสองลักษณะนะครับพื้นที่ว่างรอบๆภาพแล้วก็พื้นที่ว่างในภาพ นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับคือพื้นฐานสำคัญเลยนะครับ ของนักเรียนนะครับที่เรียนศิลปะนะครับในระดับชั้นนี้นะครับ เนื้อหาในหน่วยที่หนึ่งนะครับนั้นจะมีรายละเอียดที่เด็กๆจะได้ศึกษาเรียนรู้อีกมากมายนะครับและได้ เรียนศิลปะได้อย่างสนุกสนานเพิ่มมากขึ้นนะครับ ให้นักเรียนนะครับคอยรับชมนะครับเนื้อหาต่างๆนะ ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูนะครับพุทธิพงศ์นะครับมานะกิติชัยกุลนะครับขอฝากคลิปนี้นะครับไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ